เฮ้ยอยู่กันนิ่งๆหน่อยดิเว้ย
ไม่ต้องนั่งฮะฮัลโหลครับสวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาทำรายการในวันปีใหม่นะฮะใครวะอยู่ข้างหลังไปสิ ไปยืนอยู่ตรงนู้น ไป โอเคฮะ เรามาทำรายการวันปีใหม่นะฮะเพื่อเขาดาวฮะไม่รู้เขาดาวยังฮะเดี๋ยวดูเวลาก่อน
เฮ้ยนั่งข้างผมนี่ นับถอยหลังเลยนับถอยหลังเลย
58 แล้วนะฮะ 58 นาทีแล้วนะฮะโอเคฮะคุณชื่ออะไรฮะ ชื่อหญิงนะฮะโอเคฮะชื่ออะไรฮะคนนี้
อย่ารู้เลยฮะ
รีบตอบดิเว้ย ชื่ออะไร
ครับ
ฮะ
จริงต่อคนต่อไปสิฮะ
ชื่ออะไรครับ ต้นหอมชื่ออะไรครับ
ฮัลโหล test ครับ ชื่อตุลครับผม
โอเคครับคนนี้ชื่ออะไรครับ
ตูนบอดี้สแลม
พูดสี แม่บอก โอเคฮะ
เฮ้ย
ครบหมดแล้วนะฮะ โอเคฮะกี่นาทีแล้ววะ
ยังไม่ครบเดี๋ยวกู
กี่นาทีแล้ววะดูไอโฟนกัน
อ่ะ
58แล้วฮะ
เลยโอกาสวันขึ้นปีใหม่
เราจะมาพาทัวร์โอ้
เฮีย
เรามายิงปืนฉลองกันดีกว่าฮะ
ยระเบิด เราจะมาพาทัวร์ประเทศไทยนะแมปประเทศไทยของ Modern Warfare นะฮะใครจะพาผมทัวร์ช่วยยิงปืนขึ้นฮะ
ครับ ครับครับโอเคครับ
เสือกไม่มีใครพากูทัวร์เลย เฮ้ยเขายิงพูกันแล้วอ่ะเฮ้ย59แล้ว เฮ้ยกี่วิแล้วเนี่ยใครก็ได้ช่วยดูหน่อย เร็วเร็ว ใครเปิด
อะไร
ดิ กี่นาทีแล้ว
59แล้ว59กับอีก
ดูแล้วครับแต่มันกี่วิครับ เฮ้ยมายืนรวมตัวก่อนเดี๋ยวพันมาแล้วเร็ว
มาแล้วครับ
เตรียมนับเตรียมนับเตรียมนับเฮ้ยเตรียมนับเฮ้ย
เร็วเร็วเร็วดิ59แล้วนะเว้ย
ตรงไหนยืนรวมตัวตรงไหนยิงดิ
8 9 50 52 53 54
อยู่ไหนเร็วเร็วรีบมารีบมา
ด่วนฮะด่วนด่วนด่วน 56 57 58 59 60
รีบมาเร็ว 60แล้วไอ้เหี้ยยังไม่ได้นับเลย
ปีใหม่แล้วโว้
เฮ้ยเดี๋ยวนับเองก็ได้นับเองก็ได้
ย
รายการมันวางไว้ไหนก็ได้เว้ยพร้อมยังพร้อมยัง
เฮ้ยเร็ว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 
ไอ้พาน
บ้านผมเขาจุดพลุกันแล้วเนี่ย
ไอ้พานบ้านกูโดนยิงหรือไงวะเนี่ย
ปีใหม่แหลกเฮ้ย
เร็วๆเฮ้ยจะยิงกันทำไมอ่ะ
เอาปีใหม่เอาไงฉลองปี
อ้าว
มาเร็วเร็ว
เฮ้ยจะถ่ายกันไหมเนี่ย
ถ่ายเร็วเร็วถ่ายยืนให้ครบเร็ว ไอ้พันอยู่ไหนวะ
อยู่นี่
หาย
อยู่ตรงไหนข้างหน้ากูปะ
ตรงนี้
ตรงไหนวะ
คนนี้ยิงแม็กนัมอ่ะ
อ้าวแล้วใครถ่ายอ่ะ มึงถ่ายไม่ได้เหรอ
กูไม่รู้ ไม่ใช่กู
ถ่ายใหม่เอาไว้ สวัสดีปีใหม่ครับเอาเชียเอ้ยพิมพ์มาเต็มเลย
ถ่ายดิ
<laughs> เรื่องไง พร้อมยัง
เออ
สวัสดีครับผมมาทำรายการปีใหม่นะฮะ ตอนนี้นะเขาดาวครับเสือกมาไม่ทันนะฮะเขาดาวไปเรียบร้อยแล้วนะฮะตอนนี้ครับคุณชื่ออะไรครับ
อย่ารู้เลย
อย่ารู้เลยใช่ไหมฮะชื่ออะไรฮะ
อย่ารู้เลยครับอย่ารู้
สูตรบอดี้สแลม
ตูนโพลีสแลมโอ้อีดอกกระแดะใช้อันนี้ชื่ออะไรครับ
ชื่อพันธุ์ครับชื่อพันธุ์ครับ
โอเคฮะแล้วคนนี้ชื่ออะไรครับ
ชื่อปูนครับ
คนนี้ครับ คนนี้ครับชื่ออะไรครับ พิมพ์มาดิพิมพ์แบบเขามา เฟิร์สฮะเฟิร์สอ้าวไอ้เชี่ยนี่ใครเนี่ย
รอ
เอาฮะเราจะมาทาทัวร์ใน map Modern Warfare 3 นะครับ
มันไม่เห็นมันเนี่ย
ว่าที่ไหนที่เมืองไทยมันน่าเที่ยวตรงไหนนะฮะโอเคฮะใครจะพาผมทัวร์ครับช่วยยิงปืนใส่ผมก็ได้ฮะ
บาร์ผมอะ
เฮ้ยไม่ได้อย่างนั้น
<laughs>
กูให้ยิงนัดเดียวมึงยิงไปชุดเลย
ฟังอ่ะ
โอเคฮะใครจะพาทัวร์ฮะช่วยยิงใส่ถังขยะด้วยคนเดียวนะคนเดียวนะ
แฮป
โอเคฮะใครจะพาผมไปฮะ นำเลยฮะ
ผม
นำเลยนำเลย ที่ไหนน่าเที่ยวฮะ Happy New Year อีกแล้วอะไรเนี่ย
ไปไป
<laughs> ขึ้นเต็มเลย
ที่นี่คือ Infinity War นะฮะ
ที่ วอน
อะไรฮะ Infinity อะไรฮะวอร์ฮะประเทศไทยมันเขียนหรือไงวะเนี่ย โอเคฮะ เยสกล้วยไทยฮะกล้วยไทยฮะกล้วยร้านนี้นะฮะกะอะไรเนี่ย
เราจะมาทำลายจริง
นี่คือร้านขายไก่
แตงโม ในร้านขายไก่ มึงโอ้โหกูมาปุ๊บไก่ตายเรียบเลยโอ้ยตัวยิงไก่
และนี่คือร้านขายกล้วย
เห็นแล้วครับ โอ้ Happy New Year มาเรื่อยๆเลยฮะวันนี้
แตงโม
พอจะพาผมไปไหนอีกไหมฮะ อะไรฮะห้ามทิ้งขยะนะฮะ ไม่เห็นมีอ๋อมันเป็นระเบียบจริงๆครับไม่มีขยะนะฮะ ห้ามยิงปืนโดยเด็ดขาดแล้วว่ามึงยิงกันทำไม มึงอ่านดิกฎระเบียบของประเทศไทยเนี่ย
ก็ไปบอกห้ามยิงเราต้องใส่
ฮะ อ่านเขาบอกห้ามยิงมึงทำไง ยิงเอาไฟกูอีกเอาตายเลยเฮ้ย
ขอห้ามยิงก็ห้ามดิ
โดเอ้า เอางี้ดีกว่า ไหนๆเราก็มาในนี้แล้วนะฮะ ผมจะให้
เอาไงครับ
ภารกิจให้คุณนะครับ ไล่ยิงผมครับโอเคไหมครับ วิ่งแล้วครับ
คุณอยู่ไหนอ่ะ
ใครยิงผมแล้วชนะนะครับคุณจะเป็นแชมเปี้ยนในค่ำคืนนี้นะฮะ
อยู่ไหนอ่ะ
เอาเริ่มยัง
อยู่ไหนวะ
เริ่มเลยครับ
หนึ่งสองสาม
อยู่ไหนวะ
กูว่ามันต้องมียิงกันเองบ้างแหละ
เจอแล้ว เอาไม่ใช่ อยู่ไหนวะ
<laughs>
อะไรเนี่ย
ชุดเพื่อนเหมือน
ปลอมตัวปลอมตัว ปลอมตัว เอ้ยใครยิงตูดกู
โทษไม่ใช่อ่ะ
โอ้ตาย
อยู่ไหนวะเนี่ย
<laughs> สวัสดีไอ้ โอ้โหปีนป่าหัวอีเลว นะดูครับดูช็อตเขานะครับปาฟิว โอเคฮะผมเกิดแล้วนะฮะคุณต้องหาผมไม่เจอฮะ
สรุปยิงกันเองแม่งเลย
คุณต้องหาผมไม่เจอนะฮะ พี่ยิงกันเอาโอ้ฮะใครอะ
ไอ้เหี้ยพี่
เอาแล้วฮะมีสองคนที่ฆ่าผมได้แล้วฮะ
ไอ้เหี้ยเกลียดพี
แล้วจะยิงทีม
่
ใครโกนครับใครโกนเฮ้ย
เดียวกัน
โทษ
มึงยิงทีมเดียวกันทำไมเนี่ยเติ้ล
กะจะรวมมันให้หมด
มึงต้องยิงกูคนเดียวเซ่
ก็ไม่รู้ว่าคนไหนคนไหน
เอาเข้าไปได้ยิงกันเองไปเลยเฮ้ยจะได้รู้เว้ย
ต่อบ้านก็ยิงแหละ
กูก็รู้แค่คนเดียวอ่ะเขาวิ่งมาแล้วเสร็จ
อะไรวะ
มีแค่คนเดียวแหละ แล้วเรามาดูกันนะครับคืนนี้ใครจะได้ที่หนึ่งนะฮะเป็นแชมป์
อยู่ไหนวะเนี่ย
ก็ไทยแลนด์นะฮะ ในค่ำคืนนี้นะฮะ แต่ใครยิงตูดกูอย่ายิงกู ตาย
เย้
ตอนนี้มีคนได้ที่หนึ่งอยู่ฮะใครฮะไม่รู้ฮะเขาบอกเขาไม่ได้บอกชื่อนะครับผมก็เลยไม่ประกาศไว้ฮะ เป็นแคนของ XYZ นะครับตอนนี้ได้ที่หนึ่งอยู่นะฮะ แม่งฟันกันมั่ว เฮ้ยล้มอู้เฮ้ยดีเว้ยดี เฮ้ยใครเล่นปืนกลอ่ะ
เฮ้ยไม่ทันอะไรฟ้า
ใครเล่นปืนกลนะ เฮ้ยใครเฮ้ยล้มอุ้ยเฉียว โอเคฮะผมจะเปลี่ยนกฎอีกทีนะฮะผมสามารถปามีดได้อย่างเดียวแล้วกันฮะ โอ้เช็ด
เฮ้ย
ป่ามีดปากมึงเกือบไม่ตายเลยเนี่ย
Yes
เฮ้ยเฮ้ย
เริ่มยิงกันเองแล้ว
ก็มันไม่รู้ตัวไหนมันก็ยิงกันเองเนี่ย
ชุดเจือกเหมือนกันทุกตัว
เฮ้ยเย้กูยิงกูฟันได้แล้วเย้กูฟันได้แล้ว
พี่โกง
ฟันนะ โดนกูฟันอย่างเดียวฮะ
โอ้
โดนกูฟันอย่างเดียวฮะชั่วโมงนี้ ใครเจอผมคือโดนผมฟันแน่ฮะวันนี้ ผมจะเป็นผู้ชายที่ไม่ดูไม่ดีหน่อยนะฮะวันนี้คือฟันและทิ้งนะฮะ โอ้ตาย
คนไหนเป็นคนไหนวะเนี่ย
นี่นะฮะฟันทะลุแฟตนะฮะ มันเป็นพริกนะฮะ เฮ้อ โอ้ปืนกลยิงกูเลยอ่ะ เอาละฮะ ตอนนี้ใครได้ที่หนึ่งอยู่ฮะ ยังเป็นท่านผู้นั้นอยู่คนเดิมนะฮะ เอาละฮะ มึงตั้งไว้เท่าไหร่วะเนี่ยเติ้ลมึงตั้งไว้เท่าไหร่เนี่ยกี่ตัว
วัด
เติ้ลตั้งไว้เท่าไหร่กี่ตัว
อือหือ message มาเต็มเลยครับ
ใช่ครับ
ผมไม่อยากก็ได้
เพื่อนไม่ครบเหรอครับ
ไม่คบเพื่อนครับ
20กว่าอันนะครับ message
ผมได้แค่3อันเองครับนอกนั้นแม่งไปนอนนะฮะ แล้วที่เหลือก็อยู่ในนี้ฮะยิงกูอยู่คนเดียวเนี่ยฮะ ใครจะเป็นแชมเปี้ยน ในค่ำคืนนี้
อะไรนี้ ไม่คบเพื่อนครับ เริ่มไม่ใช่สไนแล้วฮะ
เฮ้ยมึนเว้ยมึน ฟันใครไปบ้างวะเนี่ยมึน
ลึกอยู่ไหนวะ
ตายแล้วกู
เย้
ตอนนี้ไอ้พันมันได้ที่หนึ่งนะฮะ
ที่สามครับ
โอ้ย โอเคฮะ โอ้ยโดนแฟนโดนยิงโดนอะไรอีกไหมเนี่ยโดนฟัน
โอ้โห RPG
ไอ้พันลงไปนอน
อะไร RPG ทอง
บังอาจฟันผมไหมเนี่ย
เฮ้ย
<laughs>
เปลี่ยนปืนมากเกิน
โอ้เช็ด
Advanced UAV ready for
โอ้ย
Advanced UAV.
<laughs>
ไอ้เติ้ลมึงนี่โคตรแบบสวนกระแส
Advanced UAV online.
ก็งงอะคนไหนเป็นคนไหนวะ
ผมจะไม่มีทางยิงคนเด็ดขาดครับผมต้องใช้มีดนะฮะเนื่องจากผมเป็นคนโดนตามล่านะฮะ
ชั่วคูณสองเลยครับ ยกกำลังสองก็มากกว่ามั้ง
ตอนนี้ไอ้พันโดนแอดอะไรไม่รู้ฮะตามล่าอยู่ฮะเพื่อจะเอาที่หนึ่งนะฮะ
เฮ้ย
Принято. Бомбы сброшены.
เฮ้ย What the fuck
โอ้โห เล่นอย่างนี้
เกือบแล้วเกือบแล้ว
เอา missile ยิง
เฮ้ย
เฮ้ย
เดี๋ยวรอใครได้ 2,000 ผมก็จะจบคลิปแค่นี้นะฮะ เอาละฮะพันโดนแซงนะฮะ เอาละครับโดนแซงกันหมดแล้วครับตอนนี้ เฮ้ยรถระเบิด เหี้ย เอาละฮะเอาไงดีฮะ RPG เออ ไอ้ยิง RPG เท่าไหร่แล้วฮะ
เฉียงยังอยู่ที่ 1,700ครับ
เยี่ยมเลย ผมว่าเริ่มจะเป็นยิงกันเองแล้วนะ
มีแต่คนมาอวยพรให้เล่นเท่ๆแทนที่จะอวยพรให้มีตังค์จะได้ซื้อเกม
เฮ้ยตาไล่ RPG เป้า
ย่อขวานโวยอ่ะ
จับไปซะ
อ้าวตาบอด
จืดเขาให้
เติ้ลเดี๋ยว
คนเลยเหรอ
2,000 ปุ๊บกดเลยนะเว้ยกดเลย กดออกเลย
โอเค
ผมหัวผมก็ต้องกดอีก
โอเคนะเดี๋ยวพี่บอกกดก็กดเลยนะ ไม่มีรอนะ ตอนนี้อยู่ใน 1,850 แล้วครับ9แล้วนะครับ โอเคครับจบแล้วนะครับกับคลิปนี้เดี๋ยว ต้องสัมภาษณ์กับผู้ชนะด้วยนะครับวันนี้
ที่สี่
คุณคือก็ ของปีใหม่ปีนี้นะ
โอ้ EFG นี่เอง
ปีนี้ปีอะไรวะ สอง อะไรอะ อ้าวเฮียเงียบโว้ย
2,050
2012ป่ะ โอเคครับขอสัมภาษณ์กับ ผู้ชนะในวันนี้หน่อยครับคุณรู้สึกไงบ้างครับคุณพันธ์
เป็นการเริ่มต้นปีที่ดีครับผม
ช่วยกดแซดหน่อยครับเอาเฮียใครกด
แล้วที่สองที่สามไปไหนครับ
ก็ผิด
กดทำไมครับ
ครับกดทำไมครับ
เกิดเหตุผิดพลาดทางเทคนิคเล็กน้อย
โอเคครับงั้นกูไม่สัมภาษณ์แล้วครับงั้นจบ part แค่นี้นะครับขอบคุณครับ